มาตามข่าวสารกันต่อนะครับโอ้โห โหมหนักเหมือนเดิมว่ามาร์กเซครับยังเต็งคว้าตัวไม้เขียวเมสันกรีนวูด รายงานข่าวจากเดลิเมลครับบอกว่ามาร์กเซนะครับยังคงเป็นตัวเต็งเลยในการคว้าตัวเมสันกรีนวูดจากแมนยูเอาไปร่วมทีมแม้จะมีกระแสต่อต้านจากแฟนบอลที่ต้องการจัดการก็ตาม ทั้งสองสโมสรครับตกลงกันค่าตัวเบื้องต้นที่ยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับบวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก สามจุดสอง ล้านปอนด์และเงื่อนไขการขายที่สำคัญหลังจากมักเซนะครับ พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะการแข่งขันจากหลายสโมสรในยุโรปอย่างเช่นลาซิโอ ยังไงก็ตามครับแฟนบอลมักเซส่วนหนึ่งเนี่ยได้ออกมาต่อต้านพร้อมเปิดแคมเปญ แฮชแท็ก Greenwood not welcome เกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ว่า Greenwood เนี่ยพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวตัวเองนะครับ แม้ว่าข้อกล่าวหานี้จะถูกยกฟ้องไปหมดแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาแต่เบอร์นัวปายานครับนายกเทศมนตรีของเมืองมาร์เซย์ออกมาคัดค้านการเคลื่อนไหวดีลนี้โดยกล่าวว่าเขาเนี่ยจะบอกให้กับปาโบลองโกเรียนะครับประธานสโมสรให้ยกเลิกการเจรจาดีลนี้ไปเลยไม่ต้องเอา ยังไงก็ตามนะครับรายงานจากเดลิเมลก็บอกว่าเป็นที่เข้าใจกันว่ามาร์เซ ยังคงเป็นตัวเต็งเลยในการเซ็นสัญญากับไม้เขียวกรีนวูดซึ่งใช้เวลาฤดูกาลที่ยืมตัวกับเกตาเฟ่หลังจากที่ตัดสินว่าอนาคตของกรีนวูดกับแมนยูเนี่ยมันหมดลงไปแล้ว ลาซิโอครับยังไม่หมดหวังที่จะแย่งชิงตัวกรีนวูดนะครับหัวหอกพ่อลูกอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังมีกระแสว่าประท้วงเกิดขึ้นนี่แหละน่าจะเอาตอนนี้เลย ล่าสุดครับคิลาดิโอโลติโตครับได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับทางแมนยูแล้วแล้วค่าตัวยี่สิบห้าล้านยูโรเนี่ยพร้อมส่วนแบ่งในการขายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นแหละครับก็ต้องมาตามนะสำหรับประเด็นของไม้เขียวเมสันกรีนวูดนะครับผมถือว่าอนาคตเนี่ยจะลงเอยหรือเปล่าที่มักเซแฟนบอลก็ต่อต้าน นายกเทศมนตรีก็ไม่เอานะครับไอ้นี่มันโอ้มันทำร้ายร่างกายผู้หญิงอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ต่อต้านแต่ไม่รู้ครับต้องดูครับก็ว่ากันไปตามปีตามคุยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อนาคตของไม้เขียวขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับแต่ของดีนะ ถ้าเรื่องฟอร์มในสนามเนี่ยไม่ต้องบอกครับ พริ้วอยู่แล้วครับลากเลื้อยมันจัดอะเกรีนวูดอะ เล่นดีนะผมชอบอยู่ครับสไตล์การเล่นของกรีนวูดแต่เรื่องนอกสนามนั่นแหละก็เลยเป็นประเด็นให้พูดถึง พูดถึงกรีนวูดแล้วเนี่ยก็มาพูดถึงเสียแรชกันหน่อยครับมาคัสแรชฟอร์ดครับล่าสุดแฟนบอลแมนยูบางส่วนเรียกร้องให้สโมสรลบคลิปอวยเสียแรชฟอร์ดซะนะถือว่าไม่ต้องไปอวยหรอกอวยทำไมอะไรเงี้ยฮะ แฟนบอลแมนยูครับเรียกร้องให้สโมสรลบคลิปอวยมาคัสแรดฟอร์ดจากผลงานในเกมปรีซีซั่นนัดแรกที่แพ้กับโรเซนบอร์กไปนะครับโดนจ้วกโอ้โหแมนยูโดนจ้วกนะครับเทนฮากเขาได้พาลูกทีมของเขาครับเดินทางไปยังเลอเคนดานสตาดิโอนครับประเทศนอร์เวย์เพื่อลงเกมอุ่นเครื่องกับทีมอย่างโรเซนบอร์กนะครับในฤดูกาลใหม่ก่อนที่มันจะเริ่มขึ้น แรดฟอร์ดเป็นหนึ่งในแข้งมากประสบการณ์แล้วก็มากโปรไฟล์ครับที่ดีที่สุดเลยที่จะกลับมาในช่วงเริ่มต้นปรีซีซั่นในขณะที่เขากำลังเค้นฟอร์มเพื่อกลับไปสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาหลังจากฤดูกาลอันย่ำแย่เมื่อฤดูกาลที่แล้วบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของสโมสรได้โพสต์คลิปสั้นๆในเกมกับโรเซนบอร์กครับจังหวะที่แรดฟอร์ดพักอกเอาบอลลงก่อนที่จะพาบอลหนีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก่อนจะถูกนักเตะอีกคนสกัดทิ้งในทันทีนะครับก็สกัดออกข้างไปและลูกบอลก็กลิ้งออกไปตามนั้นเลย แมนยูครับบรรยายใต้โพสต์ว่าทำได้ดีมากแล้วก็แอชมาคัสแรดฟอร์ดนะครับพร้อมด้วยอิโมจิเฉลิมฉลองจนเป็นเหตุให้แฟนๆต่างเข้ามาวิจารณ์ผลงานของกรีนวูดนะครับนักเตะวัยยี่สิบหกปี ในการตอบกลับคลิปวิดีโอนี้ครับแฟนบอลรายหนึ่งครับทวิตตอบว่า เขาเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นคนเดียวแล้วก็เสียบอลไปเนี่ยนะมาตรฐานของสโมสรไม่เคยต่ำแบบนี้เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้โคตรเศร้าเลยที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเออเขาทำอะไรวะนั่นสำหรับผู้เล่นทีมชุดใหญ่ที่มีผลงานห่วยแตก อีกคนก็ทวิตเพิ่มเติมบอกว่า พวกนายกำลังเชิญชวนให้คนเข้ามาเกลียดเขาจากโพสต์นี้ลบมันซะเถอะนะครับโอ้โหลบมันซะเถอะนะครับมันก็เป็นคลิปจังหวะที่กรีนวูดเนี่ยพักอกบอลลงตรงริมเส้นนะครับก่อนที่จะทำเกมบุกนะ แต่ก็จ้องทีนึงแล้วก็จะกระชากครับกระชากผ่านคนนึง แล้วอีกคนก็เข้ามาสกัดทิ้งไปนะครับก็เจอคู่แข่งสกัดทิ้งก็แค่นี้ครับคลิปก็มีแค่นี้ ก็ถือว่าโดนวิจารณ์ไปนะครับสำหรับสโมสรแมนยูที่อวยแรดฟอร์ดนะครับบอกว่าทำได้ดีมากในจังหวะนี้นะครับแฟนบอลก็เหมือนไม่ถูกไม่ถูกโฉลกนะครับ ก็นั่นแหละครับพอเปิดฤดูกาลใหม่ก็ต้องมาดูนะว่าฟอร์มนักเตะจะเป็นยังไงสำหรับแรดฟอร์ดครับ จะดีขึ้นหรือว่าจะหลอยถ้วยลงไปอันนี้มันก็ไม่รู้นะมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลย เพราะว่าฟอร์มฤดูกาลที่แล้วโอ้โหปัญหานอกสนามเยอะจัดนะครับกินเหล้าเมายา ซ้อมบอลไม่เป็นตุเป็นตะฟอร์มไม่ดียิงไม่ได้เป็นลูกพ่อเลี้ยงนะครับมีเยอะครับกรีนวูดนะครับก็ต้องมาดูฤดูกาลนี้ครับ ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับไม่ดีก็ต้องแก้ไขกันไปนะ มาเรามาตามข่าวสารกันหน่อยไม่ได้พูดถึงนานมากๆนะครับต้องบอกว่าไม่ได้พูดถึงนานจริงๆสำหรับอลองแซงมักซิแมงนะครับโอ้โหตอนนี้ไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับตอนนี้ซอเหมือนจะไปร่วมงานกับน้ามูครับโจเซ่มูรินโญ่ที่เฟเนบาเช่นะครับ มีรายงานข่าวจากเดลิเมลนะครับมาพูดให้หายคิดถึงกันหน่อยสำหรับแซงมักซิแมงนะครับ รายงานก็บอกว่าแซงมักซิแมงครับปีกจอมลีลาสอย้ายไปอยู่เฟเนบาเช่ร่วมงานกับโจเซ่มูรินโญ่หลังเพิ่งโยกไปค้าแข้งในลีกซาอุเพียงฤดูกาลเดียวนะครับ แซงมักซิแมงเขาย้ายจากนิวคาสเซิลนะครับไปเล่นให้กับอานาลีทีมในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์พร้อมกับสัญญา สาม ปีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ฤดูกาลแรกในลีกซาอุครับปีกอย่างแม็กซ์แมงครับลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัดทุกรายการทำได้ สี่ ประตูกับ สิบ แอสซิสต์แต่ว่าอาจจะได้ย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหหลายทีมให้ความสนใจก็อย่างเช่นเฟเนบาเช่ รายงานเมื่อคืนครับจากเดลิเมลครับก็บอกว่าแซงมักซิแมงกำลังจะย้ายออกจากลีกซาอุอีกแล้วนะจะไปร่วมงานกับนามูที่เฟเนบาเช่ทีมดังในลีกตุรกีด้วยสัญญายืมตัวและร่วมงานกับมูรินโญ่ที่เคย จะมีโอกาสเกิดขึ้น มูรินโญ่เนี่ยเพิ่งเข้ามาคุมเฟเนบาเช่ในฤดูกาลใหม่ที่มีภารกิจสำคัญทวงแชมป์ลีกให้ได้นะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ในฤดูกาลที่แล้วครับทีมเก็บได้ถึง เก้าสิบเก้า คะแนนน่ะแต่ก็ยังได้เพียงรองแชมป์ครับจากการแพ้กับกาลาตาซารายทีมคู่ปรับสำคัญนะครับ ตอนนี้ครับมองไปที่อลองแซงมักซิแมงนะครับโอ้โหไปร่วมงานอามูไหม มักซิแมงนะครับโอ้โหปีกคนนี้ต้องบอกว่าเลี้ยงบอลมันจัดนะครับ เล่นพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลเนี่ยเลี้ยงบอลมันจัดนะครับเลี้ยงกินตัวลีลาอะไรต่างๆสเต็ปมันได้ครับมันก็โยกไปโยกมา โยกไปสับไปโยกไปสับไปนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปล็อกเข้ามาแล้วก็เปิดอะไรเงี้ยสำหรับมักซิแมงนะครับเป็นอีกคนที่พูดแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะอยากให้มาเล่นที่อังกฤษต่อนะครับ มาเดี๋ยวเราไปแวะรับฟังกันหน่อยครับสิ่งที่น่าสนใจจาก ยู Score สามหกห้า นะครับผมจัดแคมเปญใหญ่ให้ทุกคนแบบจังๆกับ ยู Score สามหกห้า ครับเล่นยูโรวันนี้ลุ้นฟรี สองพัน บาทยูโรจบไปแล้วก็เล่นได้นะครับโอ้โหมากกว่า สี่สิบ รางวัลนะส่งบิลขั้นต่ำเพียง สองร้อย บาทนะครับกิจกรรมนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษครับบูตังคูณสองอีกถ้าใครสนใจนะครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ยูสกอร์เขาจัดหนักเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับโปรดีๆแบบนี้เรื่องกีฬาก็ต้องไว้ใจทางยูสกอร์เขานะครับยูสกอร์สามหกห้าฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะก็ถามได้นะครับก็ถือว่าฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะครับไปเป็นสมาชิกกันได้บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะแยะมากมายเพียงแค่แอดไลน์ไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนข่าวสารของเมริโน่กันหน่อยนะครับโอ้ถือว่าเป็นแข้งอีกคนที่ โชว์ผลงานดีนะครับให้กับทีมชาติสเปนในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่เล่นดีแบบนี้หลายทีมก็จ้องตาเป็นมันหนึ่งในนั้นก็มีอาร์เซนอลนะครับมีอาร์เซนอลนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับเขาก็บอกว่า ทางด้านของอาร์เซนอลนะอยากจะได้เมริโน่คนนี้มาเติมกลางซะหน่อยนะครับชื่อเต็มเขาชื่อว่า มิเกลเมริโน่นะครับมิเกลเมริโน่ของเรอัลโซเซดัด อันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดนะครับจาก The Telegraph เลยก็บอกว่าเอานักข่าวให้เครดิตเขาก่อนนะครับเป็นข่าวจาก The Telegraph ครับนักข่าวก็คือแซมดีนนะครับแซมดีนบอกว่า อาร์เซนอลเนี่ยกำลังวางแผนทาบทามมิเกลเมริโน่กองกลางของโซเซดัดเอามาร่วมทีมซัมเมอร์นี้นะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับสนใจในตัวเมริโน่ก่อนเริ่มศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่แล้วแหละอ่ะซึ่งเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ครับโดยลงสนามให้สเปนทั้งเจ็ดนัดแต่เป็นตัวสำรองส่วนใหญ่และทำประตูได้ในรอบก่อนรองชนะเลิศที่เจอกับเยอรมนีอีกด้วยครับ ดาวเตะวัยยี่สิบแปดปีอย่างเมริโน่ครับอาจจะมีอายุมากกว่าเป้าหมายการเสริมทัพของอาร์เซนอลเล็กน้อย โดยอายุเฉลี่ยของการเซ็นสัญญาในช่วงสามปีที่ผ่านมาคือยี่สิบสี่ปีแต่เขาจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการเพิ่มความสมดุลแดนกลางและปัจจุบันเมริโน่เหลือสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้นกับโซเซดัดนะครับ เมริโน่เนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ในฟุตบอลอังกฤษนะครับโดยเล่นให้กับนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายกลับสเปนไป เขายังรักษาผลงานที่สม่ำเสมอกับโซเซดัดนะครับตลอดหกฤดูกาลหลังโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาลงเล่นในลีกอย่างน้อยสามสิบนัดในแต่ละฤดูกาลนะครับ มิเกลเมริโน่เขาเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมปัจจุบันของอาร์เซนอลนะครับหากการย้ายทีมเกิดขึ้นเขาจะช่วยเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับและกองกลางแบบ box to box ได้นะครับ ยังไงก็ตามอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเจอต่อนะก็คือคู่แข่งในการแย่งลายเซ็นของเมริโน่โดยมีรายงานจากสเปนบอกว่าบาร์ซ่าแล้วก็ตราหมีแอตมาดริดก็สนใจเหมือนกันโอ้โหหลายทีมให้ความสนใจก็มีการบอกว่าโซเซดัดครับต้องการเงินประมาณยี่สิบล้านปอนด์เพื่อยอมปล่อยมิเกลเมริโนออกจากทีมนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะก็ต้องมารอดูนะนี่เป็นรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างแซมดีนนะครับ อ่ะมาตามกันต่อเลยครับตามภาพเนี่ยประเด็นของเมริโนแล้วก็โอยาซาบาลนี่แหละครับ มีรายงานล่าสุดครับบอกว่ามิเกลโอยาซาบาลแล้วก็มิเกลเมริโนเนี่ยถูกตราหน้าจากชาวบาสนะครับว่าเป็นคนทรยศภายหลังเดินทางไปรับใช้ทีมชาติสเปนนะครับ โอยาซาบาลสวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยนาทีที่แปดสิบหกช่วยให้สเปนครับคว้าแชมป์ยูโรสองพันยี่สิบสี่นะครับ ในขณะที่เมริโน่ก็ทำประตูสำคัญช่วยให้สเปนเอาชนะเยอรมันมาได้ในเกมสุดโหดนะครับรอบแปดทีมนะครับ แม้พวกเขาเนี่ยจะทำผลงานได้ดีให้กับสเปนครับแต่ดูเหมือนว่าชาวบาสบางส่วนนะครับ ไม่พอใจกับการตัดสินใจของทั้งสองคนในการไปร่วมทีมของ สเปนนะครับ รายงานข่าวล่าสุดของ El Confidencial นะครับก็บอกว่ากลุ่มชาวบาสเนี่ยอนุรักษ์นิยมตราหน้าทั้งคู่ว่าเป็นคนทรยศโดยพ่นสีข้อความนะครับต่อต้านด้วยข้อความคนทรยศพร้อมนำป้ายไปติดที่บ้านแม่ของโอยาซาบาลนะครับตามภาพเลย เอ่อป้ายเนี่ยครับปรากฏข้อความบอกว่า พวกนายไม่ควรไปเข้าร่วมกับทีมชาติสเปนในขณะที่ทางด้านของคาร์ลอสกาเซียครับอดีตสมาชิกสภาในเอโรลิโอนะครับที่มีเหตุการณ์พ่นสีได้ออกมาเผยว่าตนได้ยื่นเรื่องร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ทางตำรวจนะครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว เขาก็พูดประมาณว่า ผมเพิ่งยื่นเรื่องร้องเรียนต่อตำรวจเทศบาลเมืองออเรริโอ ในข้อหาก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชังต่อผู้ที่ทำกราฟฟิตี้และแบนเนอร์ที่น่าสมเพชเหล่านี้ กับทีมชาติกับสเปนกับผู้เล่นแชมป์ยุโรปเมริโนและโอยาซาบาล ครอบครัวของเขามาจากเอโรริโอ โอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของ อดีตสมาชิกสภาในเอโรริโอนะครับก็ออกมาประณามแล้วก็พูดข้อความประมาณนี้นะครับ ก็โดนชาวบาสบางส่วนไม่ปลื้มครับตราหน้าโอยาซาบาลแล้วก็เมริโนว่าเป็นคนทรยศนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดก็ต้องมาตามเหตุการณ์นี้ต่อนะครับโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงนะครับที่ไปประจานแล้วก็เอาไปโจมตีกันแบบนี้นะครับต้องไม่ต้องเคารพกันหน่อยนะครับแล้วก็ รักษาความปลอดภัยให้กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือแฟนบอลนะ ก็ตามนี้เลยครับไปฟังกันต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงนี้